ในวันนี้พวกเราจะกลับมาวาดภาพกัน แต่การวาดภาพในครั้งนี้ไม่ได้สดใสแบบแต่ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดวาดไม่สวยเท่ากับตาย
ฉันขอไม่เข้าร่วมนะเว้ย
ฉันก็ไม่เข้าร่วมด้วยนะ
ทำไมอ่ะพวกนาย
ยังจะถามอีกนายก็รู้ฝีมือของพวกเราไม่ใช่หรือไงเจ้ากบว่ามันห่วยขนาดไหนอ่ะ
เออเข้าไปก็ตายฟรีแน่นอนน่ะ
เวลาเราเข้าไปเล่นใช่ไหมพวกนายนะมันจะมีการโหวตกันเว้ยถ้าเกิดว่าคนอื่นโหวตภาพนายแบบภาพอ่อนเงี้ยนายก็อาจจะตายได้ประมาณนั้นแหละ
เฮ้ยฉันขอโหวตใครก็ได้แต่นายอย่าโหวตพวกเรานะเว้ย
เฮ้ย
ขอร้องเลยจะกบอ่ะ
ขี้โกงมานี่แต่คนดูก็ด่าหรอก
ไม่เป็นไรหรอกเจ้ากบไม่รู้หรอกคนดูไม่รู้
ฉันไม่สน
ไม่รู้เลยมั้งแหม่ดูอยู่เนี่ยคนดูเนี่ย บริหารนิ้วมือเร็วบริหารนิ้วมือ
โอ้ยทำไมเสียงเพลงถึงได้เพราะขนาดนี้เจ้ากบในดูหูฉันดีโอ้โห
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวนะหูฟังใหม่ของฉลามเหรอเนี่ย
โอ้ยอย่างเท่เลย
ว้าว
เห็นแล้วอยากได้เลยอะเด้
โอ้ยทำไมหน้าแหลมจังเลยอะ
ก็มันเป็นฉลามไงเอเลี่ยนก็ต้องมีความแหลมสินะ
อ๋อ
มันเอาไว้ป้องกันได้ด้วยนะเอาไว้ทิ่มหัวเอเลี่ยนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนครับลองโหวตหน่อยสิว่าของผมกับของฉลามใครสวยกว่ากันฉลามมายืนข้างๆฉันดูสิเอเลี่ยนถอยไปเอ้ยของฉลามเท่กว่าเยอะเลยว่ะ
ใช่ป่ะของฉลามอย่างเท่เลยอ่ะ
สองชั้นนี่แบบเหมือนเหมาะกับผู้หญิงมากกว่านะ
ของนายกบน่ารักของฉันฉลามดุดันไง
เอ้ยแต่ในนี้มีคนหนึ่งไม่มีของตัวเองว่ะ
หรือมันอะไรของฉันจะมา
เดี๋ยวของนายก็มานะเอเลี่ยนนะรอแป๊บหนึ่งบอกเลยว่าเอาให้เท่กว่าฉลามไปเลย
ไม่เอาแบบนี้นะจะกรอบ
เอาล่ะมาทุกคนเรามาเริ่มเล่นกันเลยเสียเวลาแล้วไหนดูดีนี่หมุนอะไรอ่ะฟรีไหมอ่ะโอ้โหต้องเสียเงินนะพวกนาย
โอ้งั้นข้ามเลยดีกว่าถ้าเสียเงิน
ตรงนี้มีเป็นผ้าใบที่สามารถเติมได้เพื่อเพิ่มเสน่ห์ใช่ไหม
เพื่ออะไรอ่ะเนี่ย
ความสวยล้วนๆ
ฉันว่าไม่ค่อยจำเป็นเลยนะเจ้ากบพวกเราอ่ะใช้แค่ฝีมือก็พอแล้วถึงจะไม่สวยก็เถอะ
โซนตรงนี้เป็นโซนที่เป็นผ้าใบเหมือนกันแต่ว่าจะใช้เงินในเกมซื้อนะครับผมตรงนี้ไหนดูซิห้องนี้โอ้ยห้องนี้เต็มแล้วต้องเข้าห้องอื่น
ห้องซ้ายไหมห้องซ้าย
เนี่ยซ้ายเลย
อยากเห็นแล้วว่าคนไหนจะตายเป็นคนแรกเอเลี่ยนหรือเปล่านะ
เฮ้ยไม่ใช่ฉันแน่นอน
ว้าวเอาว่ะโอ้ยมี FC ด้วยว่ะแน่นอน FC นี่ฉันจะไล่คนแรกเลย ช่วงคำถามประจำคลิประหว่างปิดเทอมเต็มๆเลย5 เดือนกับเรียนแค่4 วันทุกคนจะเลือกอันไหนและเพราะอะไร
อย่าลืมกดไลค์และใส่ชื่อแอด Roblox ด้วยนะ
คำตอบไหนโดนใจรับไปเลย500 Robux
แล้วก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มกบและหลามใน Roblox ด้วยนะครับจะ100,000แล้วนะฉันคือมิสเตอร์เพลนบาทอ๋อเป็นแปลงนะแปลงวาดรูปการวาดภาพที่เลวร้ายที่สุดจะถูกจำกัดกำจัด และโจทย์แรกก็คือแมงมุม
เริ่มมาก็ยากเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยของยากอะเนี่ย
เรามาเริ่มวาดได้เลยทุกคนครับแมงมุมนะครับตัวแรก
แมงมุมขยุ่มหลังคา
เอ้ยแล้วแมงมุมมีกี่ขานะ
8ขาเจ้ากบ
แปดขาเจ้ากบแปดขา
โอเคเลยนี่ทุกคนจะมีใครวาดสไปเดอร์แมนไหม
ฉันว่าไม่น่ามีนะแต่สัญลักษณ์ไม่แน่ว่ะแมงมุมฉันเหมือนเห็บหมาเลย
มีความคิดเดียวกับฉันเลยฉันว่าของฉันก็เหมือนเอ้ยแล้วตาแมงมุมมีกี่ตาวะพวกนายรู้ไหม
ฉันว่าน่าจะ
หกตาหรือเปล่า
ไม่ใช่8
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยมันจะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอนะจะมองรอบทิศเลยหรือไงวะเราต้องอยู่ด้วยกันยันรอบสุดท้ายไปเลยนะ
โอเค
ไม่ใช่รอบแรกพวกเราถูกตัดคนเลยนะ
เฮ้ยไม่เอาให้มันอยู่นานๆหน่อยคลิปนี้จะได้ยาวๆเพราะตอนนี้มันดูเป็นเอ้ยเวลาจะหมด
เฮ้ยรีบเลยรีบเลยรีบเลย
เอ้ยเหลือ10 วิเองนี่นะ
นี่ยาแมงมุมยาแมงมุมเป็นไงเหมือนไหมเหมือนจริงไหมคุณผู้ชม
นี่เขาให้เวลาเท่าไหร่เนี่ยทำไมมันน้อยจังเลยอ่ะ
เออฉันรู้สึกไวมากเลยอ่ะ
ไม่รู้ของคนอื่นไปยังไงแต่ของฉันไม่ตกรอบแน่นอน
เออของฉันด้วยอ่ะ
เอามา แล้วดูหน้าตาเจ้าแปลงดิเอ้ยของใครเอ้ยดูดีอยู่
เฮ้ยอันนี้ของใครเนี่ย
ไม่ใช่เอเลี่ยนนะ
ไม่ใช่ของฉัน
ถ้าภาพไหนเป็นของพวกนายบอกด้วยนะเว้ย
โอเค
โอเค
อันนี้ของคนอื่นเอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย
เฮ้ยแมงมุมอะไรเนี่ย
มีโบด้วยดูเหมือนจะสวยแต่แปลกๆว่ะ
น่าจะโดนรังแกนะอันนี้ของฉัน
เอ้ยเอาว่าสวยสวย
เอ้ยคล้ายๆกันเลยเอเลี่ยนมุมวาดอ่ะ
ว่าจริงเหรอ
เอ้ยนี่มันเจ้าสกีนี่นะใช่ไหม
<laughs>
FC ครับโอ FC เลยเหรอ
ไว้ไปคนแรกเลยเปล่าอ่ะ
เอ้ยอันนี้ของฉันเอง
ว้าว
เฮ้ยตัวเหมือนกันเลยเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยดูดีอ่ะอันนี้ของฉันเอง
โอ้
เหมือนเห็บจริงด้วยอ่ะแบบว่า
เออมันเทพจริง
เอ้ยเดี๋ยวตัวอะไรอันนี้มองไม่ออก
แมงมุมตรงไหนเนี่ย
อาจจะตัวเล็กหรือเปล่าและนี่ก็คือภาพทั้งหมดนะให้เราโหวตที่แย่ที่สุดไว้พวกนายตอนนี้
โอ้โหมี
เออ
อ่ะ
<laughs> มีเพียบเลย
ฉันให้สีเขียวอ่ะสีเขียวดูไม่ออกเลยอ่ะ
ฉันก็ให้สีเขียวเหมือนกัน
เอาฉันให้สีเขียวด้วยเอา
ต่อมาเลือกภาพที่ดีที่สุด
โอ้โหไม่ดีสักคนเลยอ่ะ
โอ้นายพูดอย่างนี้ฉันให้เจ้ากบละกันทั้งนั้น
เอ้ยฉันให้ฉลามแล้วกันฉลามก็ดูดี
ฉันให้ไอ้นี่ละกันคล้ายๆแมงกุจิอ่ะ
เออรีบให้เลยเวลาจะบอกไอ้คนนี้ตกรอบคนแรก
โอ้เบคอนไปแล้ว
<laughs>
โอ้ยชะตากรรมคนนั้นอะไรต่อมาคือว่าสตาร์ว่าดาวเหรอเฮ้ยดาว
เฮ้ย ดาว
มันเป็นอะไรที่แบบดูวาดยากมากเลยนะดาวเนี่ย
เดี๋ยวมันยากตรงไหนวะดาวนี่
นั่นเด
ได้จะวาดแค่ดาวห้าเหลี่ยมเหรอ
เออแต่ฉันจะลงสีสวยไงหรือถ้านายอยากแบบว่าแปลกๆนายก็วาดปลาดาวอะไรแบบนี้ไปก็ได้ไป
เออนั่นแหละความคิดดี
โอ้โอ้ยฉันขอธรรมดาดีกว่าว่ะ
ฉันจะวาดดาวธรรมดาแต่ลงสีให้มันสวยๆให้มันดูแบบมีสามมิติอะไรแบบนี้
ไอ้ยารอดูไม่ไหวแล้วเจ้ากบ
ส่วนฉันวาดดาวเคราะห์ละกันดาวเคราะห์
มันจะถือว่าเป็นดาวเหรอ
ฉันว่ากระดาวนะจะกบอะ
โอเคได้เลยจะทำไงให้มันดูสามมิติวะคุณผู้ชม
ไม่รู้ดินายทำดาวตกพุ่งใส่หน้าไหม
เดี๋ยวไม่ใช่หมายถึงมุมสามมิติอะไรแบบนี้ก็มันดูไม่สามมิติเลยผิดคาดว่ะนึกว่าจะวาดง่ายกว่านี้
เตรียมตัวพ่ายแพ้ได้เลยเจ้ากบ
เออ
ฉันจะไม่ยอมเป็นคนที่แพ้คนแรก
ถ้าเราชนะเราจะได้อะไร
ๆได้ชัยชนะ
เอาซะอยากแพ้เลย เหลือ10 กว่าวิแล้วนะเจ้ากบใจ
เฮ้ยเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย
เร่งมือหน่อยนะเว้ยเร่งมือ
แล้วพวกนายเสร็จแล้วหรือไง
ยังอ่ะแต่ก็ได้เรื่อยๆอยู่อ่ะ
เออฉันก็พยายามอยู่อ่ะ
โอเค ผมเอาประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนคือมันไม่สวยเหมือนที่ผมคิดไว้เลยจะทำสามมิติแต่ทำไม่เป็น
เอ้ยหมดแล้ว
เออ ฉันกลัวว่าฉันจะตกรอบมากเลยรอบเนี้ย
เออฉันก็กลัวเหมือนกัน
เฮ้ย นายรอดจากโจทย์แมงมุมนายจะมาแพ้โจทย์ง่ายๆแบบดาวหรือไงฮะ
อันนี้ดาวตกของจริง
เฮ้ยนี่ก็ส่องแสงว้าว
โอ้โหสว่างจ้า
นี่มันคนกลางแขนกลางขา
อันนี้มีโบแล้วนี่เห็นไหม
เออทำไมต้องมีโบด้วยเนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ย
<laughs>
ฉันว่าอันนี้แหละ
โอ้ยนี่ขาวจั๊ว
อะ
โอ้โห
โอ้โหดาวสว่าง
อันนี้มาเป็น <laughs> สี่มุม
<laughs> ดาวนินจาเลยดาวกระจาย
เออดาวกระจายเปล่า
เอ้ยอันนี้ของฉันเองอ่ะ
โอ
เฮ้ย ถือว่ามีมูดอยู่มีมูดอันนี้ดาวบนอวกาศ
้ เฮ้ยนี่ก็ดูดีนะ
ใช่นี่ของฉันเว้ย
ว้าว
อ๋อ
นี่ของฉัน <laughs> มันเป็นดาวโลกอะ
ดาวโลก มันจะดูผิดโจทย์ไหมถ้าเกิดแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย
นั่นน่ะดิ
มันต้องเป็นเอิร์ธนะดาวโลก
แต่ฉันจะโหวตคนกระดาษใสอ่ะ
เออกระดาษใสไปก่อนเลยเนี่ยเลวร้ายที่สุดนะครับผมโหวตเลย
เออไม่ตั้งใจวาดเลยอะ
ไม่ใช่ไม่ตั้งใจไม่ได้วาดเลย แล้วก็ภาพที่ดีที่สุดเนี่ยขอดูซิ
ฉันว่าเป็นดาวที่มีแบบพื้นหลังสีฟ้านะแล้วก็มีดาวเล็กๆอ่ะ
เออ
เออฉันก็ให้เหมือนกัน
มันอาจจะดูแบบเบี้ยวๆแต่ว่าก็ดูดีอะเนาะ
ใช่
ใช่เลย
ฉันรู้สึกว่ามันมีชีวิตชีวายังไงไม่รู้อ่ะ
แล้วนี่คือคนที่ออกไอ้น่ารักจังเลยอ่ะแพ้ออก
โอ้ยเสียใจด้วยนะน้องสาว
เฮ้ยลาก่อนนะกระดาษขาว
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรคืออ๋อหมวก
อะไรเนี่ยหมวก
หมวก
นึกว่าจะเป็นโจทย์หมาเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะวาดหมวกแบบว่าเหมือนหมวกเวทมนต์
ส่วนฉันจะวาดหมวกแก๊ปปกติเลยอ่ะ
ฉันหมวกวาดหมวกคาวบอย
เฮ้ยเอาว่า
โอ้โห
เล่นของยากด้วยปกติก็วาดไม่สวย
แล้วเราก็วาดแบบด้านในด้วยให้มันเห็นแบบนี้ใส่เข้าไปอาจจะใส่เข้มกว่านี้ลงหน่อยเวลาเหลือ40กว่าวิทำไมบางรอบมันก็ดูเร็วบางรอบก็ดูช้าเนาะ
เอ้ย เออบางทีเวลาอาจจะน้อยลงเรื่อยๆก็ได้อะเนี่ย
โอ้แย่ละหมวกอะไรของฉันวะเนี่ย
ไม่ หมวกคาวบอยไม่ใช่เออ
เฮ้ยมันไม่เหมือนคาวบอยเลยอะตอนเนี้ย
มันจะเหมือนอะไรได้เอเลี่ยน
มันไม่เหมือนอะไรเลย
เอา
โอ้แย่ละฉันแพ้แน่เลยอะพวกนายตอนนี้
ไม่อย่าทิ้งพวกเราไป
ไม่จริง
อย่าทิ้งพวกเรานะเอเลี่ยนอย่าทิ้งพวกเรา
เอาไม่ทันจริง
โอเคผมว่าเสร็จพอดีพอใจกับผลงานใช้ได้เลยคนเริ่มน้อยแล้วนะดูดิ
เฮ้ยเหลือกี่คนแล้วเนี่ย
ไม่รู้อ่ะแล้วทำไมมีคนออกหรอ
อ้าว โอ้โถมีคนออกด้วยเหรอเนี่ยหมวกอะไรล่ะเนี่ย
เอออันเนี้ยของฉัน
อะไรเนี่ย
เออไม่เหมือนคาวบอยเลยใช่ไหมล่ะ
เม็ดถั่วเขียวเหรอ
เฮ้ยอันนี้ของฉันเองอ่ะ
ทำไมมันเบี้ยวอ่ะ
นายทำไมไม่ตั้งมันตรงกลางวะ
อันนี้หมวกมายากลนี่ของฉันเว้ย
ไม่หมวก
ในแฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้เมื่อกี้เสียงไมค์โคตรแย่อันนี้มีโบอีกแล้วคนเดิมไม่ได้ที่ใส่โบให้แมงมุมกับใส่โบให้ดาวเนี่ย
แย่สุดฉันให้ <laughs> เลือกไม่ถูกระหว่างเอเลี่ยนกับหมวกอันสักอย่างเลยอะ
ฉันให้สีเขียวว่าแย่สุด
แต่หมวกเอเลี่ยนเนี่ยฉันดูไม่ออกเลยว่าใส่ด้านไหน
เอานะ
เออ
<laughs> ให้โอกาสฉันหน่อย
อันนี้แล้วก็ภาพที่ดีที่สุดผมให้เป็นของหมวกมายากลแล้วกันนะ
โอ้ฉันให้ของเจ้ากบอ่ะ
เออให้มาเลยให้มาเลย
จะให้หมวกชายหาด
ว้าวที่เป็นโบใช่ไหม
ใช่
เอ้ย
ฉันว่าหมวกชายหาดถ้าเขาเปลี่ยนพื้นหลังให้มันมืดกว่านี้คงดีอะเนี่ยโอ้แล้วรอบนี้วาดแล็ปท็อป
โอ
มาแล็ปท็อปเล้ย โอ้เผลอแป๊บเดียวเวลาเหลือ20 วิ
จะหมดแล้ว
มีคนเหลือ5 คนนะคนครับตอนนี้อันนี้ของฉันนะแรกเลยว่ะ
เหมือนคอมสมัยก่อนเลย
นี่ของฉัน
<laughs> โอ้ยมีโลโก้ด้วยว่ะ
โอ้โห อันนี้ของฉันเอง
จะเบี้ยวอ่ะ
แหมของฉันสมัยก่อนของนายนี่สมัยไหนนี่เอ้ยพิมพ์ดีดป่ะนี่
เออพิมพ์ดีดชัวร์เลยอ่ะ
เขาวาดแบวมากเลยนะคนเนี่ย
เออนี่คีย์บอร์ดหรือลูกเกดเนี่ย
<laughs> ฉันโหวตอันขวาเลวร้ายสุดอะ
ฉันโหวตภาพแอปเบลอ่ะ
ใช่ฉันก็แอบแบลเหมือนกัน
แล้วก็เลือกภาพที่ดีที่สุดนะทุกคนฉันให้กับ
เจ้ากบดีกว่า
เจ้ากบก็น่าจะสวยสุดแล้วมั้งเนี่ย
ฉันให้ของฉลามแล้วกันคนนี้คือคนที่ไปนะทุกคน
ลาก่อนนะน้องสาวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไม่มีใครวาดถุงมือธานอสเป็นไหมวาดเลยชนะแน่นอน
ยากไปอดีตเจ้ากบอ่ะ
ในเมื่อเราความสามารถไม่เยอะก็วาดถุงมือเฉยๆแล้วกันผมเคยเห็นถุงมือที่มันเป็นเหมือนถุงมือการแพทย์หรืออะไรเนี่ยแหละที่มันจะออกสีเนื้อๆหน่อยเคยเห็นไหม
อ๋อถุงมือยางไง
เออถุงมือยางอะประมาณนั้นแหละเอาแบบนี้แหละแลสีแลเงาแบบมั่วๆซั่วๆไปเลย
เออ
ส่วนฉันจะวาดถุงมือส้มอ่ะนายเคยเห็นป่ะ
อ๋อถุงมือส้มโอ้โคตร basic เลยในประเทศไทย
เออถุงมือล้างจานอ่ะนะ
<laughs> เอเล่นไหนว่าถุงมืออะไรอ่ะ
ถุงมือขับมอไซค์อ่ะเจ้ากบ
โอ้ยหูมาแปลกมาแปลกโอ้นี่เอาเท่สุดเลยนี่ว่ะ
โอ้โห
ดูน่ากลัวไปเพราะว่าพอลงสีแบบนี้เนี่ยของฉันดูไม่ดีเลยว่ะฉันไม่พอใจว่ะโอ้ทำอะไรไม่ได้แล้วทุกคนครับเวลา3 2 1โอ้ no
ไม่
โอ้ย <laughs> กิ่งไม้เหรอ
ของใครเนี่ย
เฮ้ยถุงมือใครเนี่ย
อันนี้ของฉัน
โอ
โอ้
้
มันสวยหรือไงเนี่ยโอ้โหเนี่ย
โอ้โหเฉยๆ
งงอยู่
เฮ้ย
อะไรเนี่ยของฉัน
ทำไมมันเลือดออกอะเนี่ย
เฮ้ย
มันเป็นลายโลโก้อ่ะ
อ๋อ มือกาฟิลเหรอเราจะเลือกภาพที่เลวร้ายสุดฉันว่าอันซ้ายสุดอะ
มาซ้ายสุดไปเลย
แล้วก็เลือกภาพดีสุดฉันได้ของเอเลี่ยนนะรอบนี้
ใช่ฉลามอ่ะ
แต่ก็ให้เอเลี่ยนเหมือนกันของเจ้ากบนิ้วมันเท่ากันไปหน่อยนะ
ของนายไม่เท่ากันมั้ง3 นิ้วอ่ะ คนนี้ไปนะครับผมเสียใจด้วยเอ้ยเรายังรอดถึง3 คนสุดท้ายว่ะ
เฮ้ย เราจะแข่งกันเองแล้ว
เว้ย
ศึกตัดสินของพวกเรา
อุ้ยแอปเปิลแอปเปิล
โอ้โหรูปง่ายอ่ะ
เออง่ายจริงง่ายจริงรอบนี้ต้องชนะให้ได้ทุกคน
ใครจะตายคนแรกเลยในหมู่พวกเรา
ฉันว่าจะเป็นฉันนะ
การจะทำให้แอปเปิลเหมือนแอปเปิลอ่ะมันคือสี ไม่งั้น
ใช
ใช่
มันจะกลายเป็น่ลูกอื่นไปเลยอ่ะแล้วฉันก็ลงสีไม่ค่อยสวยด้วยอะดิ
ก็เสียใจด้วยละกันที่รอบนี้นายต้องตกรอบ
ถึงจะลงสีไม่สวยแต่ฉันไม่ใช่คนที่จะตกรอบแล้วเว้ย
เอ้ยเอาว่าแล้วมาดูดิว่าใครจะตกรอบ
เออรอดูเลย
เอ๊ะแนวจริงเหรอ
ฉันกำหมัดแล้ว
โอ้ย เหลือประมาณ10 กว่าวินะพวกนายตอนนี้
นะฉันเอาประมาณนี้ละกันพอใจแล้ว
โอเค
ฉันก็พอแล้วสุดฝีมือแล้วอ่ะ
วันนี้นายจะไม่ได้ระเบิดฉันหรอกไอ้เจ้าแปลงทาสี
<laughs>
นี่ของฉัน
โอ้ย
แอปเปิลไมครับเหลี่ยมจังเลย
ไม่มาสมจริงเลยอ่ะเออนี่ของฉัน
มันไม่เหลี่ยม โอ้เชอรี่เหรอเชอรี่
โอ้ อันนี้ของฉันอ่ะแอปเปิล
โอ้โคตรธรรมดาเลยอ่ะ
เออทำไมธรรมดาจังเลยอ่ะฉลามอ่ะ
ก็แอปเปิลนะนายอยากให้แอปเปิลมีปีกด้วยเหรอ
นายไปเลยละกันทั้งนั้นอ่ะ
ฉันว่าฉลามสวยกว่าเอเลี่ยนนะโหวตให้ฉลามแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวอันนี้มันแย่นี่หว่าเอาให้
ใช่อันนี้มันคือแย่
โอเคโหวตแย่โหวตแย่อย่าลืมนะอย่าลืมต่อมาภาพดีผมให้ของฉลามแล้วกันดีกว่าของเอเลี่ยน
ลาก่อนนะเอเลี่ยน
แล้วทำไมต้องไปชาร์จอ่ะ
โอ้ย อะไรอ่ะรอบนี้เป็นการโหวตมากที่สุดเหรอใช่ไหม
แต่เราเหลือแค่2คนอยู่ดีไม่ใช่เหรอเอ้ยตัดสินเลยเหรอเนี่ย
เอาชัยชนะเหรอหรืออะไร
เฮ้ย
รวมคะแนนทั้งหมดเจ้ากบชนะอ่ะ
โอ้
เหมือนที่เราวาดที่ผ่านมาใครได้คะแนนมากสุดเลยประมาณนี้ฉันว่า
แล้วเจ้ากบวาดสวยหลายรูปด้วยไงก็เลยได้คะแนนเยอะอ่ะ
เออเจ้ากบก็เลยชนะไปเลยอ่ะ
เออ ว้าวเป็นการจบที่ดีมาก
จุดพักร้อนจุดพักร้อนจุดพักร้อนดีกว่าจุดพักใจ จุดพักร้อนจุดพักร้อนจุดพักร้อนดีกว่าแม่ทั่วไปจุดพักร้อนจุดพักร้อนจุดพักร้อนดีที่สุดในไทยเพราะใครๆก็มาเล่นจุดพักร้อน